เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้ติดถนนลาดยางเลยถนน2เลนเดินทางสะดวกครับรถสวนกันสบายถนนกว้างขวาง ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะครับมีพื้นที่ถึง114ตารางวาเลยทีเดียวครับแปลงนี้เป็นทรงโมเดิร์น2ชั้นมี2ห้องนอนครับแบบใหญ่ๆ1ห้องน้ำ1ห้องครัวพร้อมกับห้องรับแขก และก็ยังมีพื้นที่เหลือๆกว้างๆครับทำลานอเนกประสงค์ปลูกต้นไม้ผลไม้จัดสวนหย่อมได้สบายๆเลยครับ ทำเลดีติดลาดยางเดินทางสะดวกสบายแน่นอนเจ้าของขายต่ำกว่าราคาประเมินครับ ยื่นกู้ได้ด้วยครับแปลงนี้เปิดมาที่ 1,500,000 บาทครับบ้าน2ชั้นติดลาดยางครับ 1,500,000 บาท ครับต่ำกว่าราคาประเมินครับ พิกัดแปลงนี้อยู่เทศบาลหัวปวกครับใกล้ๆกับเทศบาลหัวปวกอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามเลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ